อนนี้ต้องสอบถามนิดนึงนะคะว่าคุณโซ่นะคะมีในส่วนของผลงานอะไรตอนนี้บ้างคะสำหรับที่อยากจะแนะนำนะคะให้กับแฟนคลับได้รับทราบกันเนาะ
ครับผมตอนนี้ก็กำลังจะถ่ายละครครับ
ละครเรื่องอะไรคะ
ชีวิตคิดบวกครับผม
ชีวิตคิดบวกนะคะจะฉายช่องอะไรเอ่ย
ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งครับ ก็ยังไงติดตามที่อ่าอินสตาแกรมครับ e s z o z a underscore
อินสตาแกรมนะ อีกรอบอีกรอบค่ะ
e s z o z a underscore a f เก้าครับผม
ค่ะนะคะก็สำหรับสาวๆท่านไหนที่บอกว่าเฮ้ยอยากจะดูจังเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังอุบไว้ก่อนเนาะก็ไปติดตามกันได้นะคะ follow ใน Instagram เลย
ครับผม
นะคะแล้วก็ในส่วนของผลงานเพลงล่ะคะตอนนี้มีบ้างไหมคะ
ก็ มีคุยคุยอยู่ครับ
ค่ะกำลังคุยกันอยู่เนาะใครที่สนใจแล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าคุณลูกค้าทุกท่านเนี่ยตอนนี้มาเจอกับงาน Beauty for You นะมาเจอกับคุณโซ่ด้วยนะคะรับรองคุณไม่ผิดหวังแน่นอนกับความสุขนะคะจากเสียงเพลงนะคะที่วันนี้คุณโซ่จะมอบให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลย
ครับผม
เอาละค่ะสำหรับเวลานี้ดิฉันขอไปแอบดูอยู่หลังเวทีแล้วกันนะคะขอมอบเวทีนี้ให้กับคุณโซ่ขอเสียงปรบมือต้อนรับกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
บอกกับตัวเอง เมื่อได้เจอเธออย่าไปคิดฝันอะไร เมื่อเธอและฉัน ต่างมีทางเดินห่างกันแสนไกล โอ้ แม้จะคอยย้ำเตือนกับหัวใจ อย่าอย่าไปคิดไกล แม้ระวัง แล้วใจก็เพ้อไป มีเธอไม่รู้ตัว เกิดขึ้นมาเมื่อไร เกิดเป็นรักได้ไง บอกตรงๆไม่รู้รู้แค่รักเธอ เกิดขึ้นมาได้ไง เพิ่งเข้าใจเหมือนกัน บอกจริงๆไม่รู้รู้แต่หัวใจ หัวใจมีแต่เธอ เมื่อมันรักแล้ว ก็ให้รู้ไว้ว่าไม่คิดที่จะเปลี่ยน จะเกิดอะไร ก็จะเต็มใจที่จะรับฟัง โอ้ แม้จะคอยย้ำเตือนกับหัวใจ อย่าอย่าไปคิดไกล แม้ระวังแล้วใจก็เพ้อไป มีเธอไม่รู้ตัว เกิดขึ้นมาเมื่อไร เกิดเป็นรักได้ไง บอกตรงๆไม่รู้รู้แค่รักเธอ เกิดขึ้นมาได้ไง ผูกพันกันเมื่อไร บอกจริงๆไม่รู้รู้แต่หัวใจ หัวใจมีแต่เธอ
โบกมือตามก็ได้นะครับ
เกิดขึ้นมาเมื่อไร เกิดเป็นรักได้ไง บอกตรงๆไม่รู้รู้แค่รักเธอ เกิดขึ้นมาได้ไง ผูกพันกันเมื่อไร บอกจริงๆไม่รู้รู้แค่รักเธอ หัวใจมีแต่เธอ รักได้ไง บอกตรงๆไม่รู้รู้แค่รักเธอ เปลี่ยนแปลงไปเมื่อไร เพิ่งเข้าใจเหมือนกัน บอกตามตรงไม่รู้รู้แต่หัวใจ หัวใจมีแต่เธอ หัวใจมีแต่เธอ
ขอบคุณครับ ครับก็ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทักทายอีกสักรอบนะครับ ก็โซ เอฟ เก้า นะครับผม รู้จักไหมครับ รู้จักไหมครับ คงจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะ <laughs> ครับก็ ตื่นเต้นมากครับวันนี้มือไม้สั่นเลยครับ